ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้เอาของใหญ่มาเปิดราคาครับมื้อนี้
ของไงแม่ลูก
เป็น ควายแม่ลูกตัวแม่บอกเฮ้ยมาดิม
ลูกแม่ครับ
ควายแม่ลูกตัวแม่ครับ
ครับผมลูกแม่แม่ท้องสองเดือนประกันท้องตรวจท้องแล้ว
แม่ก็ท้องสองเดือนพร้อมครับพี่น้อง ความใหญ่ ความหนาความลึกนี่สุดยอดเลยครับ ควายแม่นี่ใหญ่ครับ เอ่อความสูงมันสูงหลายไหนมาติมควายแม่นี่
ร้อยสี่สิบสี่บวกครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบสี่บวกครับพี่น้อง แม่นี่ ท้องสองเดือนเนาะ
ท้องสองเดือนครับ
ผสมพ่อใด
ผสมตัวครับไอ้ลูกโชคกระบี
เอ่อหมอติมเพิ่นว่าแม่นี่ท้องสองเดือน ผสมตัวลูกโศกกระบีเนาะ
ครับผมสายบินบนระบือ
ผสมตัว สายบินบนระบือ นี่ครับเอ่อแม่ แม่สาวน้อยนี่เป็นลูก
ลูกเพชรเจริญครับ
เอียง ลูกเพชรเจริญครับมีใบมีหลอดครับ
เพชรเจริญสิบเดือน
อายุสิบเดือนครับ เอ่อ สองแม่ลูกนี่หมอดิมเปิดไว้หลายปานใด
ห้าแสนห้าหมื่นบาทครับ
สองแม่ลูกนี่เพิ่นเปิดไว้ห้าแสนห้าหมื่นบาท
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้เนาะหมอดิมเนาะ
ครับผม
ต่อรองราคาได้ครับพี่น้องผู้ใดมาควายงามกะ โทรเข้ามาหาเพิ่นเอาเบอร์โทรแน่หมอดิม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับเบอร์หมอติ๋มเด้อครับพี่น้อง แม่ลูกนี่ แม่ท้องรับประกันท้องลูกอายุสิบเดือนเนาะหมอติ๋มเนาะ เพิ่นเปิดไว้ห้าแสนห้าครับพี่น้องผู้ใดมักควายงามก็โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับพี่น้อง แม่ก็ท้องพร้อมครับสองเดือนเพิ่นก็รับประกันท้องให้นำเดี๋ยวเอาใบ ลูกให้เบิ่งครับเอาใบลูกให้เบิ่ง นี่ครับใบลูกครับ เพชรเจริญ เบิ่งด้านหลังครับ
คือบ่เต็มสวงวันไหนยายจำบ่ถึงตะเวนเหรอวะ
นี่ครับ ด้านหลัง วันที่ผสมวันที่คลอด หลอดครบครับ เอ้าเฮียสับ ควายผมกะเบิ่งบ่ค่อยเป็นครับพี่น้อง นี่ครับ ง่ายดีครับพี่น้องง่ายดีจุงยางจักรอบกันนะหมอดิม ยางโชว์จักรอบ ครับโอ้โหเนื้อหนัง เรื่องไงเรื่องหนาเรื่องลึกครับ หมอติมว่าขี้ ขี้ก็ได้ครับพี่น้องขี้ก็ได้ครับแม่นี่ ครับความใหญ่อย่ามาหยิบหมอติมมันอยู่ไกล เอาอีกจักหน่อย หูดีเนาะหมอติมเนาะแม่นี่เนาะ
ครับขี่ได้ครับเดี๋ยวสิขี่ให้เบิ่ง
เดี๋ยวหมอติมว่าจะขี้ให้เบิ่งครับพี่น้อง ควายแม่นี่ลูกที่อะไรนะหมอติมแม่นี่
ลูกที่สามเดินตามนะครับ ลูกที่สี่ในท้อง
ลูก ลูกที่สามยางน้ำก้นลูกที่สี่อยู่ในท้องครับเบิ่งครับหมอติมขึ้นในเบิ้งครับโอ้ เชื่องดีครับพี่น้อง มันย่างว่าบาดนี้ย่ามขึ้น
ย่างครับย่าง
เบิ้งครับเชื่องดีครับขึ้นได้ขี่ได้ ผู้ใด มักนี่ก็ โทรมาหาเพิ่นได้เลยครับพี่น้องโอ้กระตุกเนาะบัดเนาะ
เครื่องเครื่องเครื่อง
เบิ่งครับ จับได้รูปได้ใบได้ขี่ได้พร้อมครับพี่น้อง ความใหญ่ความหนาความลึกนี่ได้การเลยครับ ตำนี้บ่มีเนาะหมอจิมเนาะแม่นี่เนาะ
ตรงนี้ครับรับประกันตรงนี้ให้ครับ
ตำนี้กับบ่มีครับพี่น้องเพิ่นรับประกันตำนี้ให้ ลูกที่สี่ในท้องครับ เดี๋ยวจูงแม่สาวมาเบิ่งบาดนี่หมอจิม เบิ่งแม่สาวครับบาดพี่น้องเบิ่งลูก ลูกอยู่สิบเดือน เบิ่งครับ เบิ่งความใหญ่ครับ เขางามพร้อมครับ
งามครับเขาจ้างดี
เบิ่งครับแม่สาวหันขามาจักหน่อยหมอติมหันขามาจักหน่อย
เนี่ย
ยังบ่อยากมาบ่แม่สาวนี่ สูงหลายเลยหมอติมแม่สาว
ตัวนี้สูงประมาณสูงร้อยสิบเจ็ดสิบแปดครับ
หน่อย ประมาณร้อยสิบเจ็ดสิบแปดเนาะบ่เกินร้อยยี่สิบหรอกเนาะ
เนี่ยเนี่ย
ประมาณนี้ ครับเบิ่งแม่สาวครับ แข้งขากะ ใหญ่ดีอยู่ครับ ขาขาว เพิ่นหยังก็ อันซุ้มขาวขาวบ้านหน่อยแก้ม
อ่องขาขาว
จุแก้แก้มจ้ำหยังก็
ตาแต้มแก้มจ้ำครับ
ตาเต็มแก้มจ้ำนี่ครับลูกสาวงามอยู่ครับ
ครับข้อสองเหลืองอุ้ยหุ้ย
แม่นี่ ยังสาวๆอยู่ครับ
สาวสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือน อ่าผู้ใดสนใจก็ยังโทรเข้ามา ต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับเพิ่นเปิดไว้ห้าแสน ห้าหมื่นบาทครับอ่าแม่ลูก ตัวแม่ แม่กับทองน้ำครับสองเดือนรับประกันทองให้เอาเบอร์โทรจักรอบกันนะมาติม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับ โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับหรือว่าพี่น้องสนใจก็เข้ามาเบิ่งอยู่ หน้าคอกต่อรองราคากับเพิ่นอยู่หน้าคอกได้ครับ อ่าพิกัดกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญครับ อ่าอยู่แถวแถวไทยเจริญแถวเรื่องท่าครับใกล้ๆกัน เขตแดนกัน อ่าอยู่ไกลอยู่ไกลก็โทรเข้ามา สอบถามกับเพื่อนได้ครับ นี่ครับควายงามครับ ใหญ่ดีครับพี่น้องแม่นี่ก็งามแม่สาวก็งาม แม่ใหญ่ก็ท้อง หรือว่าท้องโตเพิ่นผสมโตไว้
สมเอาเลือด
หูดีครับหูทั้งสองครับหูทั้งสอง ตอนตอนนี้มันไป แม่ไปหาส้นต้นไม้เด่นพุ่นว่า มัน <laughs> ไปหากินหญ้า มึงครับคือลืออยู่ครับ เอาไปนี่ก็รอกินน่องอย่างเดียวครับพี่น้อง รอขอดอย่างเดียว มันผสมให้แล้วเรียบร้อย สายใดก็ผสมอยู่ในท้องสายบิน
ครับผมบินบลบือครับลูกโชคดี
บินบลบือ หมอติมว่าสายบินบลบือครับพี่น้อง บิน ตัวน้อยกับบ่มีตำหนิเนาะหมอติมเนาะตัวน้อยเนาะ
ผมนี่ครับรับประกันให้ทุกตัวครับ
ตำหนิก็รับประกันให้ทุกตัวครับพี่น้อง ห้าแสนห้าหมื่น ต่อรองราคาได้ครับ โทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นได้ครับเอาเบอร์โทรอีกรอบแน่หมอติม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสองครับพี่น้องเอาจูงจักรอบกันนะมาเตรียมจูงยางจักรอบกันนะให้พี่น้องถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจเบิ่งทายงทายาง นะครับ ถึงความใหญ่ครับพี่น้อง เก็บซ้ำรถเก๋ง ความใหญ่ เทียบกับรถเก๋งนี่สูสีครับ เบิ่งครับ เนื้อหนังแข้งขาใหญ่ๆเลย เครื่องตัดหญ้า แบบย่างเองรุ่นนี้กินเก่งครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดสนใจก็เข้ามาชมตัวจริงนำเพิ่นก็ได้ครับหรือว่าโทรมาต่อรองราคาเพิ่นได้ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเดี๋ยวหมอติมเพิ่นได้ อ่างัวมาเปิดก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าแล้วครับทั้งเทียเพิ่นก็ได้ควายงามมา แต่ตอนนี้เป็นควายลูกคอกเพิ่นเนาะติมเนาะ เป็นควายลูกคอกเพิ่นครับ เพิ่นเลยเอามาเปิดครับถ้าพี่น้องสนใจ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม